วิสัยทัศน์ของประเทศไทย ทางวิชาการ
ชาติมั่นคงประเทศมั่งคั่งประชาชนอยู่ดีกินดี นั้นถูกต้องในหลักการ แต่การบรรลุวิสัยทัศน์นี้จำเป็นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง องค์ประกอบสำคัญ ความมั่นคงของชาติ หมายถึง การมีเสถียรภาพทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมปราศจากภัยคุกคาม ทั้งภายในและภายนอก ความมั่งคั่งของประเทศ หมายถึง เศรษฐกิจที่เจริญเติบโต ประชาชนมีรายได้สูง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนอยู่ดีกินดี หมายถึง ประชาชนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี มีการศึกษา มีงานทำมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต แนวทางการบรรลุวิสัยทัศน์ การพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การพัฒนาสังคม พัฒนาการศึกษาสาธารณสุข สวัสดิการสังคมส่งเสริมความเท่าเทียมกันในสังคม การพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัย ข้อท้าทาย ความเหลื่อมล้ำ ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโอกาสและทรัพยากร ปัญหาสิ่งแวดล้อม มลพิษ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยคุกคามจากภายนอก ความขัดแย้งระหว่างประเทศอาชญากรรมข้ามชาติ บทสรุป วิสัยทัศน์ ชาติมั่นคงประเทศมั่งคั่ง ประชาชนอยู่ดีกินดี เป็นวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องแต่การบรรลุวิสัยทัศน์นี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชน นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องมีการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับแผนงานและแนวทางการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ด้วยความปรารถนาดี
Bard.